ตัวนะครับไม่ใช่ปลาสากนะที่เรา ตั้งหวังกันไว้นะครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เกาะช้างนะครับ วันนี้ เรามาเที่ยวตกปลาครับกันที่โฮมสเตย์ นะฮะที่นี่คือโฮมสเตย์เขานอกนะครับ บรรยากาศตอนนี้น้ำลงนะฮะเดี๋ยวรอ น้ำขึ้นนะฮะเจ้าของเจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่าประมาณบ่ายๆเนี่ยน้ำจะขึ้นเดี๋ยวเราไปลุยตกปลากันนะครับว่าวันนี้เราจะมี อะไรให้ชมกันมั่งนะ ครับที่นี่เขาบอกว่ามีหมึกมีปลานะฮะหลากหลาย นี่เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม
หลับเพลินไปหน่อย นะตอนเย็นนะโศกปลาลูกปลาสาก <laughs> นู่นหันดูเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นได้หลายตัวแล้ว โอ้ยมัน
ของเท่
คั่วของจริงคั่วของแท้
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
สู้เจ้าถิ่นไม่ได้
A few moments later.
สวัสดียามเช้าทุกคน นี่ก็ ตื่น มาตกหมึกนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าตอนเช้าจะมีตัวหรือเปล่า เมื่อคืนเฝ้าอยู่พักหนึ่งไม่กิน ไม่รู้เป็นไรแต่ไม่กิน ครับ ให้ชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ
ตื้อๆมาหน่อยฮะอย่าอย่าให้มันลากเยอะมาก ไอ้นี่มันฉลาด ตั้งกันไว้ครับตั้งคัน ปลาทะเลตั้งตก การอย่าตก <laughs> การตกนี่มันตกย้อนนะฮะ
ยาวๆนะอ้วนไม่ต้องตัดเลย
แล้วนู่นอ้วนมาแล้วกัปตันเห็นไหมนั่นนั่นนั่น ตั้งไว้ตั้งไว้
ไอตัวที่มันขึ้นแน่เลย
เมื่อกี้ฮะที่มันขึ้นปุ๊บปลากระบอก
เอาเว้ยมีผลงานเลย
ค่อยๆครับค่อยๆใจเย็นๆ
ลำใหญ่พอ
ดูมันปลามันขวางมานะ
อืม
อ่าเหมือนมันเหมือนโฉบติดกลางลำอ่ะ กลางตัวน่ะน่ะน่ะ
การตัดก็
เออฮะเออน่ะน่ะน่ะเหมือนปลามันมาแบบขวางมา เหมือนมันโฉบแล้วสะบัดติดกลางลำอ่ะกลางตัว อ้วนนี่ตั้งอย่างนี้ จับขอตั้งอย่างนี้ ทีเดียวนะบอก กลางตัวกันเลยก็ได้ แล้วเกี่ยวหัวก็ได้ อย่าให้เข้าใกล้หนูต้อง เห็นปลามาปุ๊บกระชากเลยให้เข้าเข้าใกล้ ใต้ร้าน เอาละมาท่าขวาง มาท่าขวาง มันจะเหนื่อยเลย เดี๋ยวพอมันมาถึงปุ๊บกระชากเลยมันจะสะบัดรอบนึงจะสะบัดรอบนึงรอบสุดท้ายมัน ตั้งไว้เหี่ยววังไอ้เหี่ยววัง ไม่เหี่ยววัง ไม่เหี่ยววังไม่เหี่ยววัง ถ้าตัวไซส์สวยนะแกงเผ็ดอร่อยแกงเผ็ดเอาไปเล่แล้วก็สับๆแล้วเอาแต่เนื้อ ไซส์สวยอยู่ ว่าจะขออยู่ที่ไหน สับไหม เหี่ยววัง โอ้ยขอขอให้ความยาวที่เสียบเกี่ยวเลยเกี่ยวก่อนเลยอย่าให้มันเข้าใต้ร้าน เกี่ยวก่อนเลย เกี่ยวเอ้า เกี่ยวเกี่ยวหัวเลย โอ้ยไม่โดนอ่ะ เกี่ยวเลยดีที่ลูก
เออ
เอ้ายกจู้ขึ้น
เรียบร้อยโอ้โหทอฟฟี่ ทอฟฟี่เลย โอ้ขอบคุณครับ
ครับโดนแล้วครับไม่ใช่ปลาสากนะที่เรา ตั้งหวังกันไว้นะครับอันนี้เป็นปลาเลยนะฮะ
ไอเหววังฮะ
ไอเหววังนะครับ
ลงเหวอะฮะ
นี่โอ้ใส่ใหญ่เลยฮะสะใจมาก อันนี้เหมือนไล่ขับมานะฮะแต่โฉบ โฉบติด ใช้เหยื่อใช้ก็เป็นเพนซิลนะฮะปินป้อน เรียบร้อยนะฮะ
ปลาลูกพี่เจ๊กเล้ง
เขานอกนะครับมาถึงแล้ว ครับหลังจากเมื่อกี้นะฮะเราได้ปลาแล้ว เติมพลังกันหน่อย นี่พี่กำลังมาเสิร์ฟอีกแล้วนะครับผม นะฮะเขานอกโฮมสเตย์นะครับ หอยเชลล์นี่ปลากระพง นี่น้ำพริกกะปิ นี่แกงส้ม อันนี้อะไรนะหมึกผัดกระเทียม อันนี้เมียครับ ขาดไม่ได้นะฮะอุ้ย เดี๋ยวโดนนะฮะ
ร้อนไม่เข้า อร่อยมากเลย
จัดไปครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะฮะเราลุยกันต่อนะครับ <laughs> นี่ทุกคนครับรู้ไหมมื้อเย็นเขาเสิร์ฟของหวานเป็นอะไรตบท้าย ทุเรียนชะนีของขึ้นชื่อเกาะช้างเลย โอ้โหสวยมาก เออ
ดีจัง
สุดยอดครับนี่เดี๋ยวเราเติมพลังกันแล้ว เติมพลังกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันต่อนะครับ <laughs> โอเค ครับนี่ก็เดี๋ยวตกเหยื่อสดประสากนะครับ เมื่อตอนหัวค่ำนะฮะ โดนลากไปหนึ่งทีพันเสานี้ โอ้โหเรียบร้อย ขาด วิ่งไม่คิดชีวิตเลยฮะมือแทบไหม้ เดี๋ยวอีกสักพัก ก็จะเข้าไปนอนแล้ว ไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ จะลองมาเคาะผิวน้ำอีกสักทีนะ เผื่อเผื่อจะโดนอะไรเพิ่มนะครับ เมื่อตอนเย็นก็โดนไปแล้วนะฮะ แต่เกล้งนะฮะ มันมาก โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่า นะ ขอลากล้อง คืนนี้ก่อน ไม่ไหวแล้วครับ ง่วง นะฮะ
A few moments later.